ต่อเลยนะครับ อ่านะครับคราวนี้เมื่อกี้คุยถึงเรื่องของความที่จดจำไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะบอกว่าวิธีการจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จและคุณจะกลายเป็นผู้โชคดีนะครับ ลองดูข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งที่ผมตั้งไว้นะครับ เห็นไหมครับ ในเรื่องของอัตโนมัติ <coughs> คุณจะทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ระบบของร่างกายเนี่ยทำงานโดยอัตโนมัติ หรือความคิดของคุณเนี่ยทำงานโดยอัตโนมัติทำได้ไงครับ นั่นคือการทำซ้ำๆนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำซ้ำๆแล้วนะครับ อัตโนมัติมันจะเกิดขึ้นเองนะครับ เหมือนกับคุณขับรถนี่แหละครับ คือคุณพอคุณขับเป็นแล้วต่อไปเนี่ยนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปพะว้าพะวงกับเกียร์หรือว่าคันเร่ง บางทีสัญชาตญาณคุณไปเอง คุณเคยไหมฮะที่ว่าเวลาคุณขับรถเกียร์กระปุกแล้วคุณไปนั่งเกียร์ออโต้เออนะครับ อันนี้ผมเจอบ่อยแม้แต่ตัวเองก็เป็นเหมือนกันขานะขาเวลาจะเปลี่ยนเกียร์นะครับเวลาความรู้สึกว่าเวลาเกียร์มันจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะมือไปคว้าที่เกียร์ออโต้ทั้งที่เกียร์ออโต้จริงๆแล้วดันเกียร์เดียวมันก็เข้าได้ทั้งหนึ่งถึงสี่เกียร์หรือว่าหนึ่งถึงหกเกียร์ถูกไหมฮะแต่คราวนี้นะครับปัญหาของเราก็คือว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันถูกสั่งมาแบบนั้นคือการทำซ้ำๆนะครับทำซ้ำๆจิตใต้สำนึกคือตัวล่างเนี่ยนะครับเมื่อจิตสำนึกทำซ้ำๆแล้วนะครับมันจะส่งผลไปถึงจิตใต้สำนึกนั่นเองครับเมื่อจิตใต้สำนึกได้รับรู้แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ครับที่เขาเรียกว่า automatic หรือ auto ผมพยายามจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษเขียนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำรานี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแปลเป็นไทยมาให้นะครับว่าใช้คำว่า auto นะครับแต่ว่าชีวิตของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะไปรับเรื่องราวที่แย่ๆนะครับไปฟังเรื่องราวที่ไม่ดีอย่างเช่นนะครับมนุษย์เราเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าจานดาวเทียมของเราเนี่ยเปิดรับไว้นะครับก็คือฟังและก็ได้ยินนะครับได้ยินกับฟังอันเดียวกันโทษทีแล้วก็ดูนะไปเห็นนะครับเมื่อเราเวลาจิตเราตกเนี่ยนะคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจิตตกไปคุยกับคนจิตตกหรือคุยคุยกับคนที่มีความคิดลบนะครับเมื่อเรารับเข้ามามากๆเกิดอะไรขึ้นครับความคิดลบนั้นนะครับมันฝังเราลงไปที่จิตใต้สำนึกนั่นเองครับทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จและก็มีความคิดเชิงลบเกิดขึ้นกับตัวเองทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาคนเรามีความคิดเชิงลบเนี่ยหลายๆคนทำอะไรแล้วมักจะติดขัดและก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยนั่นเองนะครับนี่คือ auto นะครับมาดูในข้อที่สองเลยนะครับข้อที่สองคือความคิดเชิงบวกถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมีความคิดเชิงบวกหรือ positive นะครับ positive เนี่ยจำเป็นมากเรื่องความคิดเชิงบวกอย่างเช่นคุณจะทำอะไรก็แต่คุณต้องฝึกนะฝึกคิดเป็นบวกบวกฝึกฟังบวกบวกบวกเวลาใครคุยไม่ดีไม่ดีต่างๆคุณพยายามเลี่ยงนะเลี่ยงออกมาอย่าไปคุยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปคุยคุณบอกว่าคุณทำใจได้ไม่ใช่หรอกครับจิตใต้สำนึกคุณนะครับมันกำลังจะทำงานนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่จิตใต้สำนึกตัวนี้นะครับมันทำงานแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมและความสำเร็จของคุณนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ positive หรือว่าความคิดบวกเนี่ยนะครับมันจะช่วยคุณได้มากดังนั้นถ้าเกิดว่าเวลาที่คุณทำความคิดทำให้เป็นเชิงบวกเนี่ยแรกๆเวลาคุณฝึกเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอปัญหาอย่างหนึ่งก่อนนะครับปัญหาอย่างแรกที่คุณจะเจอคือเวลาคุณฝึกคิดบวกหรือฟังสิ่งดีๆเนี่ยหรือฝึกย้ำๆให้ตัวเองคิดเนี่ยคุณจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งครับก็คือ คุณจะรู้สึกทำไมเหมือนคนรอบข้างคุณเนี่ยเป็นคนคิดลบเออมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะในช่วงแรกมันเป็นช่วงปรับนะและก็มันมีการสำรวจมาแล้วนะครับว่าต้องทำนานแค่ไหนถึงประสบความสำเร็จนะครับ เขาบอกว่าต้องทำถึงยี่สิบวันนะครับแต่ผมบอกว่าคนไทยเนี่ยเอาสามสิบวันไปเลยยี่สิบวันไม่พอแน่นอนนะครับเพราะว่ากว่าคนเราเนี่ยจะฝึกวิธีคิดนะครับฝึกย้ำๆเนี่ยให้มันคิดบวกนะครับเวลาฝึกย้ำๆนะครับนะจิตสำนึกเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวบอกเรานะฝึกคิดย้ำๆฝึกคิดบวกฝึกคิดดีฟังสิ่งที่ดีต่างๆนะครับและมันจะดันคุณลงไปสู่จิตใต้สำนึกเนี่ยมันต้องฝึกฝนอย่างน้อยยี่สิบวันแต่ผมให้สามสิบวันคุณต้องฝึกทำให้ได้สามสิบวันและคุณก็จะมีความคิดที่ดีและคุณจะทำอะไรก็สำเร็จนะครับแต่เวลาทำงานไปเนี่ยมันจะเจอปัญหาอีกนิดนึงนะครับเวลาคุณอย่างเช่นวันนี้คุณไปอ่านหนังสือหรือว่าคุณไปฟังคลิปอะไรแล้วมีพลังในการทำงานนะครับคุณจะมาทำงานปั๊บ นะครับติดคำคิดหนึ่งที่เรียกว่า นี่ครับ ความเชื่อที่ถูกจำกัดความคิดฮะ ความเชื่อที่ถูกจำกัดความคิดนี่คืออะไรนะครับความเชื่อที่ถูกจำกัดความคิดอย่างเช่นผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับก็คือ เอ่อ เราจะหาเงินมาทำไมมากมายตายไปก็เอาไปไม่ได้เห็นไหมฮะพอติดปัญหาตรงนี้ติดกับปั๊บมันเหมือนเป็นกำแพงกั้นตัวคุณกับความสำเร็จไว้มันไปไม่ได้คุณฝึกความคิดนะครับจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยฝึกความคิดดีอุตส่าห์ไปรับข้อมูลดีๆมาแล้วมาเจอไอ้สิ่งที่คุณมีความเชื่อแบบจำกัดความคิดนะฮะก็คือมันไม่มีทางสำเร็จหรอกนะครับหรือว่าความเชื่อที่เราฟังตามกันมาเชื่อตามกันมานะครับว่าคนเรามันต้องรู้จักพอเพียงไอ้คำว่าพอเพียงเนี่ยผมขอคุยก่อนนะหลายๆคนบอกว่าชีวิตฉันไม่ต้องการอะไรมากฉันต้องการแค่ฉันก็อยู่ได้แล้วฉันมีแค่นี้นะฉันมีเงินเดือนกินฉันมีเงินใช้นะ